porreviewer
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพบกับผม porreviewer กันอีกแล้วครับผม ก็ในวันนี้นะครับอย่างที่เห็นตรงหน้าเลยก็คือ วันนี้เราจะมารีวิว DX Yokai Watch รุ่น Fumi เวอร์ชันนั่นเอง วันนี้ก็ขอเอาใจน้องๆผู้หญิงกันบ้างดีกว่า เพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นของนางเอกเนาะ อ่ะเดี๋ยว ให้ดูกันคร่าวๆก่อน นี่นะฮะ ไอตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่นางเอกใช้เนาะในการ์ตูน ลักษณะจะคล้ายๆกับนาฬิกาสมัยก่อนนะที่เขาใช้แบบ แบบกดอย่างเงี้ย มันคล้องคอได้อะเดี๋ยวผมผมไม่รู้เรียกอะไรเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะก็แบบ เออมัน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 ค่อนข้างเก๋ดีนะจากนาฬิกาข้อมือแบบนี้ มาเป็นนาฬิกากดแบบนี้ เฮ้ยมันมันมันสวยนะ เช่นเคยครับถ้าเกิดว่าเสียงมอไซค์เข้าขออภัยด้วยกันแล้วกัน มาอันนี้สามารถถอดออกได้นะนี่ นี่ตรงนี้เห็นไหม นี่ชิบ ชิบ ก็จะให้สายมาสามารถปรับสายได้นะ อ่ะแต่ตอนรีวิวเนี่ยผมขอเก็บสายก็แล้วกันเพื่อไม่ให้เธอทะขอรีวิวแค่ตัว DX มาเรามาดูรอบๆกันก่อน นี่ฮะนี่ถ้าชัดเลยนี่จะชัดเลยว่ามันจะ สีชมพูชมพูอ่ะแล้วก็รูปหัวใจ ฮะแล้วก็มีความแบบคงธีมโยไคญี่ปุ่นม้วนๆหน่อย อันนี้เนี่ยสติกเกอร์จะเหมือนกับตัว รุ่น original เป๊ะๆอย่าเรียกว่าสติกเกอร์เหมือนดีกว่าใช้คำว่าเหมือนทั้งหมดเลยดีกว่าแต่ถ้าถ้า ถ้าไม่ แบบไม่เนี่ยคือมันมันคือใช้ชิปตัวเดียวกันเลยอะ ผมผมไม่รู้จะหาคำไหนพูดแล้วแต่ว่า คลิปนี้ขอไปเร็วก็แล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกับตัว รุ่น original เลยแต่มันต่างแค่ดีไซน์อะแหละ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันดีกว่านี่ฮะอันนี้นะไอตัว รางถ่านก็จะเป็นถ่านกระดุมเนาะ สามก้อนอยู่บริเวณตรงนี้หาไขควงแฉกมาไขออกแล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ สวิตช์อยู่ตรงนี้ เอ็ก โอ นี่ สวิตช์ค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ปุ่มไว้เล่น ไออันเก่าเนี่ยจะอยู่ข้างๆเนาะแต่อันนี้จะอยู่ด้านบน กดปุ๊บอย่างนี้ กดแล้วจะเด้ง เหมือนแป้งพับอะ feel คล้ายๆแป้งพับอะ นี่เห็นไงสวยๆข้างในครับเก็บ detail ดีมากเป็นนาฬิกาจริงๆนะแบบว่าเนี่ยเลขหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดแล้วก็สิบสองมันจะติดกับด้านพับพอดี เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรางใส่เนาะเป๊ะๆเลยแล้วก็จะมี เหมือนแบบหน้าปัดนาฬิกาให้ มาเรามาลองเปิดสวิตช์กันดีกว่าไอ้ตัวนี้ที่ผมได้มาเป็นมือสองเนาะก็อาจจะ มีรอยบ้างเล็กน้อยแต่ว่าตัวนี้ลำโพงเบานิดนึงเสียดาย เห็นไหมฟังนะชัดๆเลย อ่า เดี๋ยวน่าจะต่อเดี๋ยวผมอาจจะเร่งเสียงให้นะ มา นี่เราลืมรีวิวลูกเล่นหนึ่งคือลูกเล่นที่เป็นส่องโยไคเนาะ ตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะ วิธีเล่นก็เหมือนกันเลยคือกดปุ่มนี้ค้างไว้นะ เห็นนะ สว่างมาก หน้าจิบาเนียนเปลี่ยนสีเลย ไง อ่า มา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะ เรามาลองเล่นเผ่าแรกกันเลยดีกว่า มา เรามาลองเล่นที่ตัวแรกกันเลยก่อน นั่นก็คือเผ่าอิซามาชินะครับผม เสียบเข้าไปได้เลย คุซานางินะครับผม กดปุ่มตรงนี้ก็เป็นการรันเสียง โอ้ย กดปุ่มตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นการรันเสียงที่เล่นตัวนี้ไปนะ กดค้างก็จะเหมือนกับลูกเล่นเดิมเลย จะเป็นไฟออกมา อันนี้จะจับง่ายหน่อยนะ ด้วยความที่ว่าเป็นนาฬิกาแบบเนี้ย แล้วมันใหญ่ประมาณหนึ่ง จับง่ายหน่อย แล้วพอปิดเราก็จะเห็นอย่างนี้สวยๆเลย เป็นไง จะไม่เห็นอันอื่นนะ นอกจากเหรียญ สวยๆ อ่า มา ไปเผ่าถัดไปกันดีกว่า เผ่าที่สอง เผ่าฟูชิงิ ไป คิวบินะครับผม เก้าหางนั่นเอง สวยๆเลยครับผม มา เผ่าที่สาม เผ่าโกเค็ตสึ อันนี้ก็จะเป็นตัวแมวเนาะที่เป็นคู่หูของน้องนางเอก โกรุเนียนนะครับผม เป็นคู่หูของน้อง Fumichan นั่นเอง ไง สวยๆเลย เผ่าที่สี่ เผ่าปุริจี้ ตัวนี้ผมขออวยพิเศษแล้วกันเพราะว่าผมชอบนะฮะ ฟูบุกิฮิเมะนะครับผม อ่า เผ่าที่ห้า เผ่าปกกะปกกะ ผีเสื้อสวยๆน่ารักน่ารักนะฮะเอ๊ะ อืม เผ่าถัดมาเผ่าอุสุราคาเกะ ครับ เผ่าถัดมาเผ่า บุคิมี่ โอยรันนะครับผม เผ่า ใช้คำว่าเผ่าหลักเดือเผ่าหลักเผ่าสุดท้ายนะครับผม เผ่าเนโรรอน จินโกะนะครับผม มาเรามาเล่นที่เผ่า ไลเจนด์กันดีกว่า แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าชิปตัวเนี้ยหรือตัวอ่านของตัวเนี้ยมันเหมือนกับตัว original เนาะดังนั้นไอ้พวกเหรียญ เหรียญเนี้ย เสียงเดียวกันเลยเดี๋ยวผมเล่นให้ดู แบบเร็วๆก็แล้วกัน มาเรามาเริ่มที่เหรียญของฟูยูเนียนนะครับผม มาเรามาเล่นเหรียญพิเศษกันต่อดีกว่า อ้าว ทุกคนคงงงว่าไอเหรียญนี้มันเหรียญพิเศษยังไง ผมอยากจะบอกนะครับว่า มันก็เหมือนกับไอตัวนี้แหละที่ผมเอาไปเล่นกับสองรุ่นก่อน นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูสองรุ่นก่อนผมจะขึ้น playlist ไว้ให้นะว่า ดูที่ไหน นะ ถ้าดูจริงๆนะ เห็นนะ พินมันเหมือนกันเลยเว้ยทุกคน ดังนั้น จะเป็นเหรียญตัวนี้หรือว่าเหรียญตัวนี้ก็ได้ นะ ดังนั้นใช้เหรียญไหนก็ได้สองเหรียญนี้นะฮะ จริงๆมันมีอีกหลายเหรียญแหละที่เป็น เอ่อ โยไคตัวอื่นๆนะ แต่ว่าเล่นเสียง ไอเหรียญเหรียญพิเศษเนี่ยเหมือนกัน นะ เดี๋ยวรอบนี้เราจะเล่นตัวนี้กันดีกว่า อันเหรียญเสียงนะ ไอรุ่น original นะผมลืมเล่นให้ทุกคนดูในคลิปนะ แต่ผมทำเป็น short ไว้แล้ว ดังนั้นทุกคนไปดูได้นะ เหรียญนี้ก็เช่นกันนะ สามารถดูได้ใน short นะ ก็เป็นไงบ้างครับทุกคนสำหรับการรีวิว DX Yokai Watch รุ่น Fumi Version สำหรับตัวนี้เนี่ยผมขอบอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะรีวิว เร็วนะ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับรุ่น original ทุกอย่างเลย ถ้าเกิดว่าเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะฮะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือรายละเอียดลูกเล่นทั้งหมดจริงๆอ่ะ มันเหมือนกับ ตัวรุ่น original version เนาะ ดังนั้นถ้าใครอยากเห็นลูกเล่นลึกๆจริงๆนะ รุ่น original version ก็ได้ เพราะว่ามันคือการใช้ชิปแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันหมดเลย แค่เปลี่ยน รูปรูปลักษณ์ภายนอกเนาะให้เป็นเหมือน เออนาฬิกาห้อยคอสำหรับน้องผู้หญิง อืมค่อนข้างดีเนาะนาฬิกาข้อมือเป็นของน้องผู้ชายแล้วก็ตัวห้อยคอเป็นของน้องผู้หญิง การตลาดดีมาก ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับลูกเล่น ก่อนที่จะจากกันไปนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วย แล้วก็ อย่าลืมนะครับ เรามีโซเชียลมีเดียสำหรับการลงข่าวสารเนาะว่าเออในเออผมผมจะแบ่งอย่างนี้นะว่าใน X จะอัปเดตว่าเรามีการตัดต่อยังไงเออเริ่มจะมีการ วางแผนการทำงานอะไรยังไงคลิปต่อไปเป็นอะไรเนี่ยผมจะไปอัปเดตในใน X นะครับ แล้วก็ใน TikTok เนี่ยผมจะมีการลงเป็น short เนาะก็คือ short ใน YouTube เนี่ยแหละ ผมเอาไปลงใน TikTok เพื่อแบบว่าเออกระจายให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นมากขึ้น แล้วก็ใน YouTube เนี่ยจะเป็นขาหลักของเรา นะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย